มาแล้วครับ ดุริยางค์มโหรีเริ่มประโคมกันแล้วนะครับ วงโยจาก โรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์ นะครับเมื่อกี้ ดรัมเมเยอร์ให้สัญญาณว่าให้หลบ หลบขี้นะครับ นะครับก็ในขบวนนะครับนอกจากต้องระวังช้างนะครับก็ต้องระวังช้างนี่ครับโอ้ โอ้ สีขอรภูมิพิสัยครับอันนี้เป็น รถอาหารช้างนะครับ คันที่หนึ่ง สอง เนี่ยครับ รัชกาลที่สิบนะครับ อันนี้ขบวนอาหารนี่ก็ เมื่อวานเคลื่อนไปแล้วนะครับหนึ่งทีนะครับ หนึ่งรอบ
พี่ปิ๊ม พี่ปิ๊ม
อันนี้นะครับก็ได้เจอกันอีกแล้วนะครับ ขบวนนี้นะครับ นี่เราก็อยากจะได้เครื่องเครื่องทุ่นแรงเป็นจักรยานบ้างไง อันนี้ก็เป็นสำนักศิลปะและวัฒนธรรมบรพสุรินทร์นะครับ มาในขบวน เป็น พ่อพราหมณ์นะครับ แล้วก็โอ้โหเนี่ยนะครับเป็น ช้างเผือกที่มีลักษณะ งดงามนะครับ สวยงามมากๆเลย มาอยู่ในขบวนแห่งนี้ครับ ย่างซ้ายย่างขวาอย่างมีจังหวะจะโคนนะครับมีเชิง นะครับเดี๋ยวเราจะได้ตามติดชีวิตน้องเผือกนี่ ในลำดับถัดไปนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นอ่า เป็น เป็นฉัตรนะครับ แล้วก็ที่ ไกลๆนั่นก็คือ ขบวน ขบวนขุนศึกช้างนะครับ นี่ครับก็จัดขบวนคู่กันมานะครับ ตอนนี้เหมือนขบวนจะ หยุดนะครับเพื่อกะระยะนะครับใน คชสารยาตรานะครับ อันนี้ก็เป็นขบวนน้องๆสาวสวยนะครับแต่ว่าต้องระวังอึช้างนะครับหลบอึช้างกันนะครับ นะครับแต่ ชาวจังหวัดสุรินทร์เขาก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ โอ้ อันนี้รู้สึกว่าเหมือนมีเด็กกำลังมีการสั่นกลัวนะครับ อันนี้ก็คือ ยุทธหัตถีเก้งไกกองกองล่านะครับมีกล้วยเอ่อ เอาละครับอันนี้เป็นขบวน ขุนศึกครับ ขบวนขุนศึก ช้างเขียวนะครับ โอ้โห อลังการมากครับ อันนี้เป็นขุนศึกน้ำเงิน ขุนศึกเขียวครับ เดี๋ยวรู้สึกว่าหมดขบวนนี้เดี๋ยวจะต้องวิ่งไปดักรอหน้าขบวนกันต่อนะครับ นี่ครับนี่อันนี้เป็นขุนศึกใส่แว่นนะครับ ว่า เหมือน เหมือนว่าช้างช้างเด็กๆจะไปอยู่ด้านหลังนะครับ ช้างที่ ประสบการณ์ยังน้อยนะครับ
เป็นทีมแสดง
นะครับ เป็น ขบวน อลังการของชาวจังหวัดสุรินทร์ครับ อันนี้เป็น ทหารฝ่ายลุยนะครับมาในโล่ โล่นะครับแต่อีกด้านน่าจะเป็นน่าจะเป็นถาด <laughs> นะครับ โล่โล่เท่มากครับโอ้โห นี่ครับบอกว่า เป็นนัยยะว่ามีอะไรก็ต้องเอาไปออกศึกนะครับ อันนี้เป็นของกลุ่มชนชาวกรวยครับการคล้องช้างของกลุ่มชนชาวกรวยนะครับโอ้โหเราได้เห็นชาวกรวยแท้ๆนะครับ นะครับโอ้โหนี่ครับเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของชาวกรวยโบราณครับซึ่ง ซึ่งมีประวัติเก่าแก่มากครับเป็นชนเผ่าที่ สืบวิชาช้างนะครับ คชศาสตร์นะครับ จากโบราณนะครับก็จะได้ อารมณ์ อารมณ์แบบ กลับไปอยู่ในในยุคแห่งนั้นนะครับ อันนี้คือชาวกรวยนะครับโอ้โหเนี่ยครับพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ชาวกรวยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นพวกบรรดาผู้ สืบสานแห่งคชศาสตร์นะครับ นะครับ นี่ก็ เป็นช้างในธีมเปล่าๆนะครับก็น่าจะมีการโชว์อะไรนะครับ เนี่ยครับโอ้โห นี่ครับ ชาวกรวยนะครับ ชนเผ่ากรวย เนี่ยครับนี่ก็มาในช้างเด็กเล็กนะครับ โอ้ย ช้าง ช้างดุกดิกครับช้างดุกดิก โอ้โหนี่ครับอันนี้อันนี้ F F F C ช้างนะครับหนูดาวโอ้โห F F C ได้จับเขากิดการกันใหญ่ครับโอ้โหเดี๋ยวถ่ายหน้า เอฟ ซี หน่อยครับโอ้โห เอฟ ซี นี่เขามาด้วยใจนะครับ ครับ เอฟ ซี ครับเป็น ครับโอ้โห ตายแล้วครับได้ได้ไปออกกล้องคนอื่นก็รู้สึกดีนะครับ